อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ หญิงอันเนาะโอ้นี่มีหญิงอันด้วยโอ้ยขนลุก
ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้เข้าชมบรรยากาศในงานทอดกฐิน เรามีเรื่องราวที่จะเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อประมาณปี 2566 มีผู้ชายคนหนึ่งได้บอกกับเราว่าที่วัดพุทธเนรมิตแห่งนี้มีเรื่องราวที่เหลือเชื่อ อยากจะให้พวกเราเนี่ยไปถ่ายทำรายการเกี่ยวกับเรื่องราวพญานาคถูกสาปเป็นหินที่บนภูเขาก็คือบนถ้ำพุทธเนรมิตแห่งนี้ แต่เรายังไม่สามารถไปได้เพราะว่าเราได้รับความเมตตาจากแม่ของเราที่เป็นพิธีกรกิติมศักดิ์ในรายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวได้นำแม่ของเรามาดูแลปฏิบัติรับใช้จนกระทั่งครบเวลาประมาณ 7 เดือนกว่า ก็มีเหตุปัจจัยทำให้น้องสาวของเราที่เลี้ยงดูแม่ของเรามาได้ทวงแม่ของเรากลับคืนว่าเราได้นำแม่ของเรามาดูแลปฏิบัตินานเกินไปแล้ว พอได้ประมาณ 7 เดือนกว่า ก็มีเหตุปัจจัยทำให้ปู่อนันตนาคราชที่เป็นพระราชบิดาของเราได้มีเมตตาให้พระองค์ดำแสนศิริจันทราซึ่งเป็นอดีตพระสวามีของเรานะคะ ที่เราได้หนีท่านมาเกิด แล้วพอพระองค์ดำแสนศิริจันทราเนี่ยท่านได้มารวมจิตรวมร่างกับสามีของเรา เราได้ถามท่าน ท่านบอกว่าเราพัดพรากกันมานานมาก หลังจากนั้นพาแม่ของเราไปส่งให้น้องสาวเราคืน เราก็ต้องมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนานประมาณปีกว่า ในช่วงเข้าพรรษาปี 2567 เราถูกติวเข้มหนักมาก ช่วงสายจนกระทั่งเกือบเที่ยงประมาณเกือบ2ชั่วโมง ช่วงดึกอีกก็เกือบ2ชั่วโมง ในช่วงกลางวันเราได้นำธรรมะของพระพุทธองค์ได้มาอัญเชิญพรหมเทพเทวาทุกชั้นทุกภพมาฟังธรรม รวมทั้งพระบรมญาติของเราที่เป็นเก้านาคาธิบดีด้วย ได้มาเจริญจิตภาวนาก็คือการเจริญอานาปานสติดูลมหายใจ แล้วก็อยู่ในกายคตาสติก็คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนั้นเราถูกพระองค์ดำแสนสิริจันทราติวเข้มเราจนเราจะร้องไห้เลยว่าปฏิบัติทุกวันท่านบอกว่าทนให้ได้นะ ถ้าทนได้ออกพรรษาไปแล้ว เราก็จะมีอะไรที่ดีๆ ก็คือเรามาสั่งสมบุญบารมีเพิ่มเติม เพื่อจะต้องมาช่วยเหลือพรหมเทพเทวา มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตอนที่เราทนแทบไม่ได้ในช่วงเข้าพรรษา พระองค์ดำแสนสิริจันทราได้บอกกับเราว่า จะเลิกปฏิบัติเลยก็ได้นะ เราก็บอกว่าเราไม่เลิกหรอก ทั้งๆที่ตอนที่เราปฏิบัติมากนะมีอะไรมาสอบอารมณ์เราเยอะมาก พระองค์ดำแสนสิริจันทราก็บอกว่าถ้าหากเราเลิกปฏิบัติเนี่ยเราจะมีอะไรดีๆให้เห็นเยอะแยะมากมายเราบอกเราไม่เลิก จนกระทั่งได้เวลาปีกว่านะคะ คลิปแรกที่เราได้มาที่นี่ก็คือพญานาคที่ถูกสาปเป็นหินที่ถ้ำพุทธเนรมิตแห่งนี้ โดยมี 4 องค์กรก็คือพระองค์ดำแสนสิริจันทราเป็นพระสกทาคามี สามีของเราเป็นโสดาบัน ส่วนแม่มณีจันทราเป็นโสดาบัน ส่วนเราอาจารย์แม่เสาวลักษณ์ก็ได้โสดาบันพอเราถามพระองค์ดำแสนสิริจันทราว่า 4 องค์กรพอได้มาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมาประมาณปีกว่าทำให้เรามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะสามารถช่วยเหลือพรหมเทพเทวามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การที่เราได้มาช่วยครั้งแรกเลยก็คือถ้ำพุทธเนรมิตแห่งนี้ที่พวกเรา4องค์กรได้มาช่วยพญานาคที่ถูกสาปเป็นหินจนท่านได้เปลี่ยนภพภูมิไป พอหลังจากที่เราได้มาช่วยพญานาคที่ถูกสาปเป็นหินที่นี่เสร็จนะคะ ปู่ฤาษีตาไฟมาสื่อเราให้เรามาช่วยที่นี่อีก ห่างกันแค่ไม่กี่วันเราก็ต้องเดินทางมาที่วัดแห่งนี้อีก เพื่อจะมาช่วยหรือปลดปล่อยดวงจิตของผู้ที่ถูกสะกดไว้ในจระเข้สองหัวนี้ เป็นรูปพญานาคขึ้นบนท้องฟ้า เป็นเหมือนเข็มทิศให้เราเห็นตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจากบ้าน จนกระทั่งมาถึงวัดนะเป็นรูปพญานาคยาวมาตลอด พอมาถึงที่วัดแล้วเรามาเป็นสะพานบุญที่อยากให้คนสร้างโบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะคะ เป็นรูปเกล็ดพญานาคเต็มไปหมดเลย เราได้รู้จากพระองค์ดำแสนสิริจันทราว่าท่านมาสื่อสารบนท้องฟ้าให้เห็นว่าปู่อนันตนาคราชซึ่งเป็นพระราชบิดาของเราท่านมาสื่อสารให้เห็นบนท้องฟ้าว่าที่ท่านมีความยินดีที่เราจะมาเป็นสะพานบุญในการให้คนมาสร้างโบสถ์มหาอุดแห่งนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของนางฟ้าแม่กาหลงอีกท่านมาให้โชคกับเราหลายครั้งที่เรามาถ่ายรายการที่นี่เราว่าจะมาวัดนี้แค่ครั้งเดียวมหาสุบินกุศลจิตโตบอกกับเราว่าจะได้มาหลายครั้งผลสุดท้ายก็มาหลายครั้งจริงๆ จนเราเนี่ยได้เห็นเป็นอัศจรรย์จะถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้ชมบรรยากาศของงานทอดกฐินวัดพุทธเนรมิตปี 2568 แล้วนะคะ
หญิงอันมาหญิงอันมาอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
นั่น นี่เงินเขาเนี่ย ตอนนี้นะคะมีคนศรัทธาในองค์พญานาค หลายพระองค์เลยนะคะ ก็คือ มี พญาอนันตนาคราชนะคะพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ พระองค์ดำแสนสิริจันทรานะคะ เขาก็มีพระองค์ดำแสนสิริจันทรากับแม่มณีจันทราค่ะ พญาเพชรภัทรนาคราชกับพระนางอัญญารินทร์นะคะ นี่พญาเพชรภัทรนาคราช อุ้ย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  อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ในงานนี้เราได้นำอาหารคาวหวาน มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ในงานนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
โนธนังเยจามิเมปุตวาคาโตภควตาธัมโมสันติสิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาว
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐิน พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า รับแล้ว จงการ
ทั้งลูกทั้งพี่สะใภ้เสาวลักษณ์
วางไว้ สา
อันนี้เป็นพ่อพระองค์ดำ
ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุอนุโมทามิ ถวายพระบาทเลย
แทรกหลายอย่างเลย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย นั่นแหละเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันถ่ายคลิปกันอีก
อาแยกันถวายสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
สา ธุ สาธุ สาธุ สา ธุ สาธุ สา
เป็นเจ้าภาพใหญ่ด้วยแล้วเป็นพิธีกรช่วยด้วย
ธุ สา ธุ
<laughs> สาธุ
สาธุ
FC รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวผู้ศรัทธาในองค์พญานาค และก็ลูกพระองค์ดำแสนสิริจันทรากับแม่มณีจันทราอันดับที่ 11 ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมได้เป็นอันดับที่ 4 ใส่เสื้อสีกรมท่านะคะ มาร่วมงานกฐินที่วัดพุทธเนรมิตแห่งนี้ด้วยกันค่ะ ดีใจนะคะที่หลายๆคนมีความศรัทธาได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดแห่งนี้ ส่วนน้องผู้หญิงที่ใส่ชุดสีอ่อนๆ ที่นั่งข้างๆเรานะคะ เราได้ส่งรูปโบสถ์มหาอุด ที่พระมหาสุบินกุศลจิตโตส่งมาให้พวกเราดูนะคะ ไปให้เขา น้องเขานั่งสมาธิเขาก็เห็นว่ามีรูปพญาอนันตนาคราช และรูปของพระองค์ดำแสนสิริจันทราอยู่ในร่มสีขาว เขาก็เลยบอกเราว่า เขาจะนำเงินมาทอดกฐินที่นี่เป็นเงิน 10,000 บาทค่ะ สาธุอนุโมทามิ
วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าสู่กับคุณผู้ชมนะคะ คือจะมีเจ้าภาพกฐินที่นี่นะคะสองครอบครัวนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้ใจบุญใจกุศล ท่านพระมหาสุบินกุศลจิตโต ซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาส ก็อยากให้เราเนี่ย มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านซึ่งเป็นเจ้าภาพสองครอบครัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้ บอกนามเลยค่ะ
ครับผมนายอธิพัฒน์อริยพิทักษ์เดชา
ค่ะ
กรรมการผู้จัดการเหมืองหินศิลาชัยเจริญก็วันนี้มีโอกาสได้มาทอดพระกฐิน
และ มากับใครคะ
วัด มากับแฟนภรรยาแล้วก็ซอแล้วก็เฮียครับ
ภรรยา อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ
สองครอบครัว
ค่ะ
เราจะทอดกฐิน ในวัดในตำบลหน้าพระลานเกือบทุกวัดครับ
เห็นอยู่ค่ะ เพราะว่าเรามาถ่ายรายการที่นี่บ่อยมาก พอเราผ่านวัดนั้นอ้าวก็มีหน้าอยู่สองครอบครัวนี้พอผ่านวัดนี้ก็มีหน้าสองครอบครัวนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มีความเป็นผู้ที่มีใจบุญใจกุศล
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะ ปีหน้าขออีกนะ
ครับครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อยากจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยศรัทธาในวัดนี้ยังไงคะ
ทางเหมืองหินศิลาชัยเจริญอ่ะ
ค่ะ
ได้ทำเหมืองหินนี่ตำบลหน้าพระลานมา10 กว่าปี
ค่ะ
ก็คือเราทำเกี่ยวกับทรัพย์ของแผ่นดิน
ค่ะ
ทรัพย์แผ่นดินมันเกิดขึ้นที่ตำบลหน้าพระลาน
ค่ะ
ที่เราได้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราก็เลยนำเงินที่เราทำรายได้มาทอดตามวัดต่างๆในเขตตำบลหน้าพระลาน
อื ม
ทุกวัดในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยอยู่และได้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มันก็เป็นความเจริญให้กับครอบครัวให้กับเหมือง
แล้วก็วัดวาอารามบริเวณนี้ด้วย
วัดวารามก็เจริญรุ่งเรืองไปทุกวัดเหมือนกันในตำบลหน้าพระลาน
ใช่ โอ้ อันนี้ท่านพูดจริงนะเพราะเรามาวัดนี้บ่อยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราว่าเราจะมาวัดนี้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
ครับ
แต่พระมหาสุบินบอกจะได้มาหลายครั้ง เราก็นึกในใจบอกโอ้ยทางก็เข้ายากฝุ่นก็เยอะขอครั้งเดียวทำไปทำมามา6หรือ7หรือ8ครั้งจำไม่ได้แล้วถ่ายคลิปเยอะมาก
ครับ
เพราะว่ามีเรื่องราวที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องราวพญานาคบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวมีปู่ฤาษีบ้างอะไรบ้าง ซึ่งพอท่านมาสื่อเรานะคะ ก็จะมีกลิ่นทิพย์มา
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราขออะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
เวลาเรามาถ่ายรายการที่นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้า เราลืมยกมือไหว้ขออนุญาตถ่ายได้นะ แต่พอจะไปตัดต่อหายไปหมด เราบอกอุ้ยตายไม่ได้ขออนุญาตต้องขออนุญาต แล้วที่วัดแห่งนี้นะคะ ตอนที่จะสร้างโบสถ์มหาอุด เราก็ไปยังที่จะสร้างปรากฏว่ามีพญาอนันตนาคราชที่อยู่ในเงินนี้นะคะ
ครับ
ท่านเป็นเก้านาคาธิบดี เป็นว่าที่พระศรียเมตไตร
ครับ
แล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ที่5ในอนาคตการข้างหน้า เราเป็นพระราชธิดาของท่าน แล้วเราก็มาช่วยวัดมาหลายวัดแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าพอเรามาคุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เราไม่เคยเจอเลยมีวัดนี้วัดเดียว
ครับ
พอเรามาแค่นั้นแหละ เป็นรูปพญานาคขึ้นมาจนกระทั่งถึงวัดเลย แล้วก็มาถ่ายที่วัดอีก แล้วก็พอเราจะมาทำพิธีเรื่องที่จะมาสร้างโบสถ์มหาอุดก็มีเป็นเกศพญานาคขึ้นเต็มเลย กลิ่นทิพย์ก็มา ตอนนี้กลิ่นทิพย์ก็มาเยอะเลยนะคะเราอัญเชิญท่านมาฟังธรรม เราจะขอสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งนะคะ เอาเป็นท่านไหนดีคะ
ครับ
ท่านผู้ชายผู้หญิงคะ
สอสมศรี
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะคะ ขอให้บอกนามเลยนะคะ
สมศรีค่ะศิลวัฒนานนท์ก็คุณสุวรรณศิลวัฒนานนท์ค่ะ
ค่ะ คนนี้ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าชื่ออะไรนะคะเนี่ย
เบญจรัตน์ค่ะ
มีจิตยังไงที่มาทอดกฐินที่นี่คะเนี่ย หมายถึงว่าศรัทธาใน เรื่องราวต่างๆ หรือศรัทธาในพระมหาสุบินคะ
อ๋อศรัทธาในพระมหาสุบินค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำมาหากินของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูแลวัดรอบๆบริเวณ
อยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะโรงโม่อยู่ตรง แยกเขาลวกเนี่ยค่ะ ชื่อโรงโม่หินศิลาชัยเจริญค่ะ แล้วก็เหมืองหินศิลาชัยเจริญค่ะ
ค่ะ
เราทำร่วมกันค่ะ
ก็ อ๋อทำร่วมกันมาตลอด
ค่ะสองครอบครัวเราทำงานร่วมกันค่ะ
โอ้ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางคุณผู้ชายไม่พูดมั่งเหรอคะ
<laughs>
พระมหาสุบินเนี่ยเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็มีอะไรมาช่วยท่านมาสื่อท่านนะคะ จากเราไม่เคยรู้จักวัดนี้เลย เราก็ได้มา แล้วก็เจอเรื่องราวมหัศจรรย์ ถ้าใครไม่ได้ดูนี่เสียดายนะคะ วัดนี้มีเรื่องราวที่ดีมากๆเลยที่เหลือเชื่อ อย่างนั้นต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทั้ง4ท่านด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ เรานะเนี่ย
ซื้อหม้อด้วยเรา
ค่ะตอนนี้คือไม่ใช่เป็นสาธุชนผู้ใจบุญอย่างเดียวนะคะ เป็น FC รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อันนี้เลี้ยงอะไรคะเนี่ย
น้ำยาป่าค่ะ
โอ้น้ำยาป่า โอ้โห แล้วก็มีผัดหมี่เนาะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะโอ้อาจารย์เดียวกันถ่ายเลย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะใช่ไหมคะ สาธุค่ะ อ๋อสาธุค่ะ อ๋อเรามาทำรายการสาวลักษณ์พาเที่ยวใน YouTube สาธุค่ะ ค่ะ โอ้เป็น FC ด้วยขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะตัวจริงกับในโทรทัศน์เป็นยังไงคะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะที่ระลึก เพราะว่าที่นี่จะเลี้ยงอันนี้นะคะ นี่เลี้ยงอันนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวไปดูตัวเองว่าผู้ใจบุญอยู่ในรายการ สาวลักษณ์พาเที่ยว YouTube ที่มาทอดกฐินวันนี้นะคะค่ะ ค่ะสาธุ ถ้าใครดูคลิปเราจะรู้เลยว่ามีแต่เรื่องเหลือเชื่อ เร็วๆนี้เพิ่งไปช่วยพญานาคมา เอามองกล้องหน่อยคนสวยอู้ยิ้มหวานเนี่ยนะถ่ายตรงนั้นให้เขาด้วยถ่ายให้ด้วยอันนี้มาครบแล้วใช่ไหมคะ
นี่ก็ลูกสาว
อ๋อมา
ลูกหลานทั้งนั้นนะครับ
มีใครดูเราบ้างไหมคะเนี่ยดู นอกจากจะมาเป็นสาธุชนผู้ใจบุญในการเลี้ยงโรงทานแล้วนะคะยังเป็น FC ที่ดูรายการเราอีกนะคะขออนุโมทนาบุญค่ะสาธุค่ะบุญด้วยนะคะสาธุค่ะเลี้ยงลูกชิ้นเนาะ โอเคค่ะค่ะ มาดูนี้หน่อยมีนุ้นด้วย ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะภาพใช่ไหมคะ
นี่ค่ะป้าเจ้าภาพ
อ๋อเจ้าภาพเหรอคะมาขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะสาธุค่ะ เชิญท่านมาฟัง มาร่วมบุญกันเราด้วยโอ้ยขนลุก อนุโมทนาบุญด้วยนะคะคนสวยทั้งนั้นเลยค่ะสาธุค่ะ อันนี้ด้วยไหมคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะอันนี้ของใครคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญที่สาธุชนผู้ใจบุญมาสาธุค่ะ เลี้ยงอาหารหลายอย่างนะคะเนี่ย
น้ำยาค่ะ อันนี้น้ำยาป่าค่ะ
เคยดู นะคะ เรามาเจอกัลยาณมิตรยังไม่พอนะคะยังเป็น FC อีกนี่คนนี้ FC ดูรายการใช่ไหมคะ
ค่ะดูการอาจารย์ตลอดก็ชอบแล้วก็เป็นสายเหมือนกันพยายามติดตามพยายามอยาก ไม่ใช่อยากรู้นะคะศึกษาแล้วรู้ด้วยตัวเองด้วยว่าตัวเองก็มาสายนี้เหมือนกันก็เลยศรัทธาในอาจารย์ ทุก YouTube ที่ท่านออกรายการก็ตามตลอด
โอ้ยขอบคุณนะคะแล้วมีคนไหนอีกคนไหนเป็น FC เราอีกอันนี้ดู
ดูที่แม่อาจารย์ไปเปิดที่ถ้ำพญานาคก็ศรัทธา <laughs> มีความตื้นตันนะคะ
ค่ะอันนี้นะคะได้ดูไหม
ได้ดูค่ะเพราะว่า น้าโอ่งส่งมาให้ดูค่ะได้ดูตอนที่ขึ้นไปบนถ้ำค่ะแล้วก็ที่มา สัมภาษณ์พระอาจารย์
ได้ดูค่ะนานแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
และบริวารลูกหลานสายสัมพันธ์นี่ก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครองมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ สาธุค่ะ
สาธุเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ให้ได้หลายๆเท่าเลยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาต อวยพรเนาะแม่นะ
สาธุค่ะสาธุค่ะอ๋อ FC ท่านนี้นะคะสวัสดีค่ะว่ายังไงคะที่เจออาจารย์แม่เสาวลักษณ์เนี่ย
อธิษฐานจิตค่ะตั้งแต่ดูรายการของอาจารย์ แล้วอธิษฐานจิตว่าวันนี้มาทอดกฐินอาจารย์ต้องมาวัดนี้แน่ๆเราต้องได้เจอกันเราต้องได้คุยกันในวันนี้แน่นอน
สาธุค่ะ
ยังบอกลูกศิษย์เลยว่าวันนี้น้าจะได้เจอคนที่น้าอยากเจอแล้วได้ถ่ายรูปขออาจารย์ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนต้องถ่ายเดี๋ยวนี้ก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์คะขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมนั่นแหละก็เป็นปฐมที่เราต้องได้เจอกันแล้วได้คุยกันวันนี้ให้หมดเลย
ขนลุกด้วยนะ
ก็วันนี้ก็ ดีใจค่ะเห็นแล้วขนลุกทั้งพ่อทั้งแม่มันเป็นอะไรที่ไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว
น้าดาราผู้อยู่เบื้องหลังในการทำอาหารให้พวกเราทานกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะน้าดารา สวัสดีค่ะ